สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่บูธ Gamerlab นะครับในงานคอมมาร์ท สองพันยี่สิบสี่ อ่ะเอาเป็นว่าผมมาส่งแล้วกันนะครับเผื่อใครที่กำลังสนใจ คีย์บอร์ดนะครับจากทาง AJAZZ นะครับเป็นตัวคีย์บอร์ด เกมมิ่ง นะครับมีให้เลือกหลายไซส์นะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูรุ่นตัวที่ขายดีที่สุดแล้วกันนะครับ ก็ อันนี้จะพาไปส่งรุ่น AK แปดสองศูนย์ นะอ่าตามมาเลยครับ ตามมาดู ตามมาดูเลย ตัวนี้ครับอ่าตัวนี้เป็นตัว AK แปดสองศูนย์ นะครับ ก็ จะมีในเรื่องของตัวปุ่มนะครับ ที่เป็นตัว volume ตรงนี้ เห็นไหม อ่าก็จะมีปุ่ม volume ครับด้านนี้ครับ แล้วก็มีในเรื่องของตัว ไฟ status นะครับ มีให้ยันตัว โอ เอส เลยนะ ก็คืออย่างที่บอกแหละเขาใช้ได้ทั้งตัว Mac โอ เอส แล้วก็ตัว Windows นะครับประมาณนี้ เนี่ย อันนี้พี่เขาบอกว่าขายดีมากนะครับ ใครที่มาไม่ทันก็อาจจะหมดได้นะครับ ต้องรีบมาหน่อยนะสำหรับตัว AK แปดสองศูนย์ นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้นี่ตัวนี้เลย อ่าตัวนี้เป็นตัว เก้าเก้าสอง นะ อันนี้ผมก็เพิ่งรีวิวไปนะ แต่ว่าตัวที่ผมรีวิวอ่ะมันจะเป็นตัวสีดำ อันนี้เป็นตัวสีเอ่อออกครีมครีมหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะให้อารมณ์เหมือนแบบว่าคอมโรงเรียนเนาะอะไรประมาณนี้นะครับ หลักๆ คือเขาก็จะได้เรื่องของตัวที่เป็น volume นะครับ ตรงนี้ มีปุ่ม volume ให้ด้วยนะครับ ปรับในเรื่องของตัวเสียงได้อ่าประมาณนี้เลย นี่แล้วก็ปรับ ตัว ที่ค้ำคีย์บอร์ดเนี่ยได้สองเลเวลด้วยครับ ได้ต่ำแล้วก็ได้สูง สามารถปรับได้เลยนี่ AJAZZ โอเคเลยนะตัวนี้ อ่าประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นกันบ้างว่าเขามีตัวอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นตัว AK แปดสามสอง Pro ตัวนี้ตัวที่เขาจับอยู่ฮะตัวนี้เลย อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัว AK แปด สามสอง Pro นะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัวจอแสดงผลนะครับ อ่า ที่บริเวณนี้ด้วยเนี่ย ขออนุญาตดูนะตรงนี้ เห็นไหม นี่ จะบอกในเรื่องของตัววันที่เวลานะครับต่างๆ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ด้วย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาก็เป็นแบบไร้สายนะนี่ อุ้ย ประมาณนี้ นะครับ อ่า โอเค ตัวไร้สายก็ลองเข้ามาดูได้ถ้าเกิดใครสนใจ แล้วก็อีกหนึ่งตัวไฮไลท์เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ เขาไม่ได้บอกในเรื่องของตัวราคานะ แต่ว่าผมจะให้ดูฟีเจอร์หลักๆแล้วกันนะครับ ก็นี่เลยนะ มีในเรื่องของตัวจอนะครับ แสดงผลในเรื่องของตัว ซี พี ยู นะครับ ตัว อุณหภูมินะครับ แล้วก็ตัวเรื่องของแรมด้วย เขาก็มีการแสดงผล นะครับ กด numpad ได้ด้วยนะ มี numpad ขึ้นด้วยนะครับ อ่า เจ๋งเลยนะ มีจอให้ด้วยนะ คีย์บอร์ดสมัยนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนตัวด้านนี้ครับ ก็เป็นตัว ซีรีส์แปดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ก็มีให้เลือกหลายสีนะ เนี่ย มีสีชมพูด้วยนะครับ ประมาณนี้เลย อ่า ก็ใครสนใจก็ลองมาดูแล้วกันนะครับ เนี่ย ประมาณนี้ซูมออก อ่า ก็มีให้เลือกหลายตัวนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็เข้ามาดูได้ครับ อยู่ที่ โซนของเอ่อบานาน่านะครับ ก็ มีให้เลือกหลากหลายรุ่นนะครับ จากทาง Gamerlab นั่นเองครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ